สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม KPCP นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการนะครับผม นะครับ การ รัดเชือกนะครับผมเข้ากับหัวเสานะครับผมหรือว่าจะเป็นเชือกอย่างสายป่านอย่างนี้ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น เส้นเอ็นนะครับอย่างนี้ก็ดีนะครับเส้นเอ็นอย่างมากเราก็คือเช่นเราเอาไป ยึดนะครับผมยึดหาแนวนะครับยึดหาแนวจะเป็นที่เราผูกใช้กับตะปูอันนี้ผมตีตะปูไปอย่างนี้นะครับ ตีตะปูไปอย่างนี้แล้วก็ตะปูอีกตัวหนึ่งก็อยู่ทางด้านนู้นนะครับผม ก็คือเราจะผูกนะครับผูกแล้วก็ดึงอย่างแน่นเลยนะครับผมแต่ว่าการคลายปมนะครับก็คือจะคลายง่ายมากนะครับผมคลายง่าย ก็คือเดี๋ยวผมจะทำ บอกวิธีการ ผูกด้วยเชือกสายป่านนี้ให้ดูก่อนนะครับผมจะผูกเข้าตรงหัวเสาตัวนี้นะครับผม มาตรงไม้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ดูง่ายๆก่อนนะครับผม วิธีการของเราก็คือนะครับเราก็สมมติว่าตรงนี้เราจะเอาเข้านะครับ อันนี้ตรงปลายสายทางด้านนี้นะครับผม เราก็ม้วนเข้าตรง ฝ่ามือของเราก็ได้นะครับผม นะครับม้วนสองครั้งนะครับ ม้วนสองรอบ นะครับ เมื่อได้สองรอบอย่างนี้แล้วปุ๊บนะครับเราก็ออกมา เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับแล้วก็ทำการสอดเส้นนี้นะครับเส้นทางด้านขวามือผมนะครับสอดเข้ามาด้านใน อันนี้นะครับสอดเข้ามา ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ในลักษณะนี้ครับผม ก็จะเป็นบ่วงนะครับ ก็จะเป็นบ่วงในลักษณะนี้เราก็เอาไปคล้องกับตัวเสาได้เลยนะครับผม คล้องกับตัวเสาแล้วก็ทำการดึงได้เลยนะครับ ดึงเราก็ลูดอย่างนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ดึงแน่นหนามากครับ นี่นะครับผมแล้วการคลายก็ง่ายดายมากครับผมการคลายปม เราก็ดึงเส้นนี้นะครับดึงเส้นซ้ายมือเนี่ยนะครับ ดึงออกมาเฉยเลยนะครับผม ลูดเข้าไปใหม่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับอย่างแน่นหนาเลยนะครับผม อย่างแน่นหนา แล้วเราก็ จะคลายนะครับผมเราก็ดึงเส้นซ้ายมือ ดึงมาอย่างนี้นี่นะครับออกอย่างง่ายดายเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับออกอย่างง่ายดายเลยนะครับผม พอออกอย่างนี้เราก็ดึงกลับ ดึงเส้นนี้กลับ นี่นะครับ การคลายปมก็ง่ายดายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับผม นี่นะครับลักษณะ อันนี้เป็นเชือกเก่านะครับ ม้วนเข้าไป ในฝ่ามือของเราสองรอบนะครับ ม้วนเข้าไปลักษณะนี้แล้วก็เอาออกจากนี้ นี่นะครับแล้วก็สอดทางด้านนี้เข้ามานะครับผม เข้ามาในรูบ่วงนะครับนะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับก็จะเป็นบ่วงในลักษณะนี้นะครับผม เสาต้นใหญ่ขนาดไหนเราก็คล้องได้ใช่ไหมครับผม ถ้าเชือกเรายาวๆนะครับ แล้วก็คล้องเข้าไปในเสา แล้วก็ดึงได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เป็นแบบรูดได้นะครับผม อันนี้นะครับ ดึง อันนี้นะครับ แน่นหนามากครับผม นะครับการคลายปมก็ดึงเส้นซ้ายมือออกนะครับ เราก็โยกหน่อยนะครับผม นะครับ อันนี้นะครับผม ก็ออกได้อย่างง่ายดายนะครับผม เชือกมันเก่านะครับ นี่นะครับ